I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a
ทั้งวันจริงๆนะ
พี่แกงพี่ได้เนี่ยพี่แกง
วันนี้กับเน
คะ
วันนี้
เดี๋ยว
ครูเบียร์เนไลไหม
ไอไอ เอฟ ซี ดูก่อน
ไม่นั่งเฉยนั่งเฉย
นิดนึงนิดนึง
หนึ่ง
สอง
ขอดูหน่อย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 พี่จอยดูคนเดียวพี่จอยก็ไม่ได้ดูดู
เอฟซีดูก่อน
ยังดีกันนะ
เลย ขอดูหน่อย
ผมต้องหาพี่จอยแล้ว
นะ
ไม่เดี๋ยวผมต้อง
ส่งมาแล้วเหรอ
ผมต้องหาพี่จอยแล้วแล้ว
อ๋ออันที่หนังกันนะ
เออ
อ๋อ
อันนี้
อ๋ออ๋อมีอยู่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 ในเครื่อง
โอ้ยอาจารย์ลง
ปิ้งยกให้หนึ่ง
นั่งลงนั่งลงว้ายเปลี่ยนกันอีกเรื่องนึงไหม
พี่มีพี่มีจอยมีพี่จอยมีนะคะ
เออพี่จอยก็มีเป็นคนส่งให้พี่จอยทางไลน์
ประมูลประมูลใครประมูลได้เยอะที่สุดเดี๋ยวส่งให้เปิดประมูลค่ะเปิดประมูลที่คลิปละสิบบาทเริ่มที่สิบบาท
พี่เนแกล้งน้องนะหัวน้อง
แล้วดูหัวดิ
อะไรเอา
พี่เนแกล้งหนูอ้าวแกล้ง
พี่จอยพี่จอยก็มีคลิปนี้ใครเอาเริ่มครับคลิปละเริ่มที่สิบบาทเคาะได้ทีละสิบบาท
เหนื่อยพี่เนหยุดเลย
พี่ไทยอยากดูไหม
พี่ไทยหยุดพี่จอยหยุด
พี่ไทยอยากดูไหมคะประมูลมาเลย
โอ้ย
มีความเห็นแฟนมึงเหรอหนึ่ง
เค
มี
เออ
มีความแบ่งแฟนดูแล้วหนึ่งไม่รักน้องแล้วแหละ
มี
โอ้โห
ไปโยมคนอื่นแล้ว
โอ้โห
หนูหนูไม่ให้จีบนะคะพี่ไทยถ้าพี่ไทยถ้าพี่จอยมีแฟนพี่จอยจะไม่มีไม่มีเวลาดูแลหนู
โอเค ได้ยินแล้วใช่ไหม
ถ้าจะจีบนะคะต้องผ่านหนูก่อน
ผ่านน้องไปก่อน สองร้อยก็มาครับมา
เน เนต้องรีบจัดการแล้วล่ะเน
เคาะสองร้อยจากการอะไรคะแนนตกไปแล้วเมื่อคืนไม่อยู่บ้าน
เออ
คะแนนตกไปเร็ว
หนูน่ะ
มา
ท่านเห็นหนูเป็นแฟนที่หนูสิเป็นประสาทใจนอนขนาดเป็นน้องก็ซื้อประพาหนูไปวัดเดหนูยังถ้าหนูเป็นแฟนนะสาบใจเลยอืม
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ดู
แม่ เยอะเยอะ
วุ่นวายทั้งวันเลยบ้านเนี้ยทั้งวันเลยอืมทั้งวันค่ะ
ยอ
จอยก็จะนั่งอยู่ที่โต๊ะจอยก็กินข้าว <laughs> ตายไปเลย
ไม่ เลิกทำหรือยัง
เดี๋ยว
เลิกหรือยัง
ล่าสุด ไม่รู้ใครแกล้งใครนะคะทุกคน หายใจไม่ออกอืม
เลิกหรือยังเลิกแกล้งน้องหรือยัง อ่ะ ไม่ เลิกหรือยัง
ทุกวัน
ปกติ วันละประมาณ วันละสามมื้อสี่มื้อ
ยอมหรือยัง
อืม
ถ้าแกล้งอ่ะ
อืม
น้องจอยกินอันนั้น
จะกีบจนกว่าได้จะกีบจนจนกว่าได้เป็นแฟน
โคตรเหนื่อย
กินก้อย
อย่ามาแกล้งหนูบอกแล้ว
กินก้อยไข่มด
ก้อยไข่มดแดง
เจ็ดเรื่องที่คนโบราณว่าไว้ คุณอาจที่คนโบราณว่าไว้ คุณอาจจะเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน หนึ่ง แม้พบเจอกันครั้งแรก คุณและเขากลับสนิทสนมกันได้อย่างรวดเร็ว เพราะเกิดความรู้สึกภายในที่ผูกพันกันมานาน ทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกสุขใจตั้งแต่แรกที่ได้พบเจอ สอง คุณและเขามักมีความคิดที่คล้ายๆกัน ประหนึ่งว่าเป็นคนคนเดียวกัน มีใจตรงกันอย่างบอกไม่ถูก ในลักษณะที่มีความคิดคล้ายกัน ใช่การพยายามเลียนแบบจะเป็นเหมือนอีกคน สาม คุณและเขาเข้ากันได้ดี เป็นส่วนที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน เปรียบเสมือนแจกันกับดอกไม้ เช่น คนหนึ่งมักใจร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ แต่อีกคนหนึ่งกลับกลายเป็นคนที่ใจเย็นนิ่งดั่งสายน้ำ สี่ แม้คุณและเขาจะมีปากเสียงทะเลาะกันคราวใด ก็ไม่มีทางทิ้งกันไปไหนพ้น สุดท้ายแล้วก็ปรับความคิดความเข้าใจกันได้ดังเดิม ห้า ระยะทางไม่สามารถทำอะไรความรักของคุณทั้งคู่ได้ หรือแม้แต่อุปสรรคใดๆมาขวางกัน คุณและเขาก็อุ่นใจทุกครั้งที่นึกถึงกัน ราวกับว่าจิตใจผูกพันกันมากกว่าร่างกาย หก คุณและเขามีความสุขมากกว่าความทุกข์ที่ร่วมกัน บางครั้งไม่ต้องพูดเปล่งวาจาก็สามารถรู้ได้ว่าอีกฝ่ายคิดอย่างไร เป็นสิ่งที่บอกได้ว่าคุณและเขาใจตรงกันมานานแล้ว เจ็ด คุณและเขามักจะชวนกันเข้าวัดทำบุญ หรือทำสิ่งดีๆร่วมกัน เป็นผลบุญแต่ปางก่อนที่ทำให้ได้ย้อนกลับมาพบกันอีกครั้ง
Girl in a big, big world is not a big, big thing.